สมรักคำสิงห์เรียกค่าสินสอดตงตง 90 ล้านสำหรับนางเอกสาวและยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเบสท์ รักษ์วนีย์กับพระเอกหนุ่มตงตง เดอะสตาร์เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะคู่นี้บอกเลยค่ะว่าน้ำตาลเรียกพี่เพราะว่ามักจะออกมาโชว์ความหวานผ่านสื่ออย่างต่อเนื่องรักและดูแลกันดีมากๆที่สำคัญสายเปย์ทั้งคู่แล้วก็อย่างที่หลายคนรู้กันดีว่าเบสนั้นเป็นลูกสาวของอดีตนักมวยระดับโลกอย่างสมรักคำสิงห์เจ้าของฉายาผมไม่ได้โม้บอกเลยค่ะว่าคุณพ่อนั้นห่วงลูกสาวมากๆแต่ว่ากับตงตงนั้นดูเหมือนว่าจะเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับทางสมรักนะคะอย่างล่าสุดสมรักได้มาออกรายการปากต่อปากของซานินิภาพรแล้วมีช่วงหนึ่งที่มีการพูดถึงเรื่องความรักของลูกสาวพร้อมทั้งพูดเรื่องสินสอดบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดานี่แหละคุณพ่อที่หลายคนต้องการโดยสมรักเล่าว่าสมัยที่เบสยังเด็กๆคุณพ่อก็ยอมรับว่าห่วงลูกสาวมากไม่ให้ไปทำรายงานบ้านเพื่อนต้องให้เพื่อนมาทำที่บ้านไม่ค่อยมีใครกล้ามาจีบลูกสาวแต่ว่าตอนนี้สมรักไม่ห่วงลูกสาวแล้วเพราะว่าลูกเรียนจบมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงแล้วสำหรับกระแสดราม่าที่มีคนบอกว่าเบสกับตงตงอยู่ด้วยกันแล้วจริงไหมเพราะเห็นถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันตลอดคุณพ่อบอกว่าตนก็อยู่ด้วยแล้วมันผิดตรงไหนไม่ได้ไปกัน2ต่อ2แต่ถ้าคบกันแล้วพากันไปเที่ยวไปปาร์ตี้กินเหล้าเมาแออย่างนี้พอจะเตะเลยเวลาที่เบสกับตงตงคลั่งรักกันแรกๆก็มีกระแอมเตือนไปบ้างบอกให้เบาๆส่วนตอนหลังๆมาก็ถามลูกสาวว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะถ่ายอีกลูกมีคนชอบเยอะคอนเทนต์แต่ละอย่างพอเป็นคนคิดทำให้คนดูมีความสุขมาดูเองก็มีความสุขมากนะนอกจากนี้ยังเล่าต่ออีกว่าแรกๆที่ตงตงเข้ามาจีบเบสไม่กังวลว่าจะมาหลอกลูกสาวเพราะตนก็บอกไปว่าเฮ้ยมึงเข้ามาดีๆนะเข้ามาไม่ดีกูอุ้มมึงนะมึงอดเป็นพระเอกนะส่วนนิสัยที่ชอบในตัวตงตงคือเป็นธรรมชาติบ้าๆเหมือนพ่ออะไรก็ได้ง่ายๆพูดเพราะมีกิริยามารยาทดีมีการขออนุญาตเวลาจะพาเบสไปไหนพ่อก็ให้ไปส่วนเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้ตงตงขายเสื้อตัวละ900 บาทพ่อก็บอกไปว่าถ้าขายได้ 100,000 ตัวให้ตั้งขันหมากมาเลยซึ่งพอซานี้คำนวณดูแล้วก็รวมเป็นเงินถึง90 ล้านบาทจนถึงกับต้องถามว่านี้ใช่ค่าสินสอดหรือเปล่างานนี้สมรักถึงกับหัวเราะลั่นเลยแล้วบอกว่าพูดเล่นก่อนจะพูดทิ้งท้ายสุดซึ้งว่าเรื่องค่าสินสอดไม่ได้วางไว้ลูกคบใครแล้วมีความสุขก็พอแล้วตงตงคือผู้ชายที่โชคดีที่สุดเพราะถ้าได้เบสเป็นแฟนกิริยามารยาทอันดับหนึ่งไม่เที่ยวไม่ดื่มสมรักเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆเลยนะคะ